สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง อยู่ไหนอยู่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ในโลกที่ไร้พรมแดนหรือที่นิยมเรียกกันโดยทั่วว่า โลกแห่งสิทธิเสรีภาพ หรือโลกาภิวัตน์ มนุษย์มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่ไหน หรือจะคบหาสมาคมกับใครก็ได้ทั้งนั้น ประกอบกับความจำเป็นในการดำรงชีพ ทำให้เราต้องติดต่อกับคนอื่น ซึ่งมีทั้งคนที่เรารัก คนที่เรารู้สึกเฉยๆ และแม้แต่กับคนที่เราเกลียด ดังนั้น ตราบเท่าที่เรายังเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราจะต้องรู้จักปรับตัวเองและแก้ไขตัวเองให้เข้ากับผู้อื่นบ้าง การที่จะทำตัวให้เป็นคนอยู่ที่ไหนอยู่ได้ และอยู่ได้อย่างมีคนรักนั้น ขอเสนอแนวทางในการปรับตัวดังต่อไปนี้ 1. ให้ระลึกไว้เสมอว่าในโลกนี้ไม่ได้มีแต่เราเท่านั้น แต่เรายังมีพ่อแม่ ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงที่ต้องติดต่อกัน ฉะนั้น การที่จะพูดอะไร จะทำอะไรก็ควรเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย 2. พยายามพูดแต่สิ่งที่ดีงามของคนอื่น มองโลกในแง่ดี อย่าอิจฉาริษยา พยาบาทปองร้าย 3. ทำดีต่อคนอื่นอย่างจริงใจ คือมีใจเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นบ้าง รู้จักเสียสละเพื่อเพื่อนร่วมโลกตามสมควรแก่กำลังของตน 4. ไม่นินทาว่าร้ายใคร การนินทาว่าร้ายกันนั้น ย่อมก่อความเสียหายทั้งแก่ผู้นินทาเองและผู้ถูกนินทา อีกทั้งยังเป็นที่น่าเบื่อหน่ายของเพื่อนฝูง ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย 4. หัดยอมให้คนอื่นบ้างในเรื่องที่พอจะยอมกันได้ บางคนต้องการจะให้คนอื่นตามใจตัวเองอยู่ข้างเดียว ใครจะคิดเห็นอย่างไรไม่สนใจ มีแต่ทิฏฐิมานะ 6. ทำตัวให้เป็นบุคคลที่น่าสนใจ คือทำตัวให้มีชีวิตชีวา และร่าเริง สดชื่นอยู่เสมอ มองโลกในแง่ดี พร้อมๆกับเข้าใจความเป็นไปของโลกอย่างถูกต้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นับว่าเป็นโอกาสอันสุดแสนประเสริฐ แม้ว่าเราจะเลือกที่เกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่อยู่ได้ ที่วิเศษที่สุดคือ เราสามารถเลือกอยู่อย่างมีความสุขได้ด้วย โดยพยายามปรับตัวดังกล่าวข้างต้น ทำได้อย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อย่างมีสันติสุข ผม ผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญ กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรักเพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ